บิวกิ้นลั่นผมกับพีพีมันพิเศษไม่ต้องมีนิยามจำกัดความสัมพันธ์ บิวกิ้น-พุฒิพงศ์ลั่นประโยคสุดฟินไม่ต้องมีนิยามความสัมพันธ์พีพีกฤษฏ์ผมกับพีพีมันพิเศษพีพีสนิทกับที่บ้านผมมากป้าป่าผมก็รักพีพีเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งออกมาเผยอีกมุมที่หลายคนยังไม่เคยรู้ผ่านทางรายการ YouTube Channel พาผู้ไปรัวลิ้นสำหรับบิวกิ้น-พุฒิพงศ์ขวัญใจแฟนคลับจำนวนมากซึ่งในรายการก็ได้มีคำถามบิวกิ้นถึงนิยามความสัมพันธ์กับคู่จิ้นคนสนิทอย่างพีพีกฤษฏ์บิวกิ้นเผยว่าเราไม่อยากจะไปจำกัดให้มันเป็นอะไรผมกับพีพีมันพิเศษพีพีก็สนิทกับที่บ้านผมมากป้าป๋าผมก็รักพีพีเหมือนเป็นลูกคนนึงแล้วก็มีความเป็นเพื่อนเราก็สนิทกันมากคุยกันปรึกษากันแล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดผมกับพีพีมันมีหลายมุมในชีวิตมากเกินกว่านิยามว่าเขาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ประมาณหกปีจริงๆตอนที่เจอกันตอนเรียนพิเศษไม่เคยคุยกันเลยครับเดินผ่านก็มองหน้ากันแล้วก็เดินไปเราไม่ได้ตัวท็อปหรอกครับเขาอะตัวท็อปหัวเราะขอขอบคุณภาพบิวกิ้น-พุฒิพงศ์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวไลฟ์ทีวีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ